บทที่สิบสาม แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ คนที่ประพฤติตัวไม่ดีเช่นคนขี้เหล้าเมายาเล่นการพนัน จะได้หาเมียไม่ได้ เพราะไม่มีใครมาขอ ท่านพระครูออกเห็นด้วยกับประเพณีผู้หญิงขอผู้ชาย แล้วท่านล่ะมีใครมาขอบ้างหรือยัง หลวงพ่อวัดดอนเมืองเย้าพระมคุเทศ ก็แม้ ผมไม่รู้จะตอบอย่างไรดี เพราะถ้าตอบไปตามตรง ท่านก็จะหาว่าผมคุยโวโอ้อวด ครั้นจะตอบไม่ตรงก็ผิดศีลข้อมุสา ผมชักจะลำบากใจซะแล้วสิ พระภิกษุวัยสามสิบเจ็ดรู้สึกลำบากใจดังว่า ผมว่าท่านตอบตรงไปตรงมาดีกว่าเพราะผมอยากฟังเรื่องจริงที่ไม่ต้องอิงนิยาย พระธวัชชัยสามสิบเก้าเสนอ ผมเห็นด้วย พระขุนทศ กับพระรสสุคนพูดขึ้นพร้อมกัน เป็นไปได้ว่า เพราะอายุเท่ากันจึงพูดพร้อมกัน พระเจริญพูดเลี่ยงไปว่า ขออภัยผมยังไม่ทราบชื่อพระคุณเจ้าอีกสี่รูปเลย ทราบอยู่รูปเดียวที่พ้องกับผม หลวงพ่อชื่ออะไรครับ ท่านถามหลวงพ่อวัดดอนเมือง ถ้าท่านอยากรู้ก็ไปดูในพาสปอร์ตที่โยมผู้นำทัวร์เก็บไว้ หรือถ้าไม่อยากลำบากก็เรียกผมว่าหลวงพ่อวัดดอนเมืองก็ได้ ภิกษุวัยใกล้เจ็ดสิบตอบ ท่านพระครูกำลังคิดว่า หลวงพ่อรูปนี้คงจะเป็นญาติกับพระบัวเหียว หรือไม่เช่นนั้นก็คงจะมีเชื้อสายยวนเพราะท่านพูดยวนได้คล่องมาก ครับตกลงว่าผมเรียกท่านตามนี้ก็แล้วกัน แล้วท่านอีกสามรูปชื่ออะไรครับ ผมชื่อพระทวัต ผมชื่อพระขุนทศ ผมชื่อพระรสสุคน ภิกษุสามรูปตอบพร้อมเพรียงกัน ทว่าความพร้อมเพรียงนี่แหละแทนที่จะก่อให้เกิดสุข กลับก่อให้เกิดทุกข์กับพระเจริญ เพราะท่านฟังไม่ทันจึงยังไม่รู้ว่าพระภิกษุสามรูปนี้ชื่ออะไรกันบ้าง ขอโทษนะครับ ผมขอความกรุณาตอบทีละรูปได้ไหมครับ เริ่มที่หลวงพี่ก่อนท่านพูดกับพระทวัต ผมชื่อพระทวัต อายุพรรษาสิบเก้า พระทวัตตอบเกินคำถาม ผมชื่อพระขุนทศอายุพรรษาเท่าพระทวัต ผมชื่อพระรสสุคน อายุพรรษาเท่าพระทวัต และพระขุนทศ ท่านเป็นคนอำเภอด่านขุนทดใช่ไหมครับ พระมัคคุเทศก์ถามพระขุนทศ ผมเป็นคนทุกอำเภอครับ ไม่ได้เป็นคนเฉพาะอำเภอด่านขุนทด พระขุนทดเริ่มเลียนแบบหลวงพ่อวัดดอนเมืองเรื่องการพูดยวน หมายความว่าอย่างไรครับ พระมัคคุเทศก์รับมุกไม่ทัน ก็หมายความว่าผมเป็นคนทุกอำเภอที่ผมไป เช่นผมไปอำเภอเมือง ผมก็เป็นคน ผมไปอำเภอปักธงชัย ผมก็เป็นคน ผมไปอำเภอสูงเนิน ผมก็เป็นคน ไปอำเภอไหนๆก็เป็นคน ผมถึงได้พูดว่า ผมเป็นคนทุกอำเภอยังไงล่ะ คราวนี้พระเจริญหัวเราะ เช่นเดียวกับพระทวัตและพระรสสุคน ส่วนหลวงพ่อวัดดอนเมือง กับหลวงพ่อวัดป่ามะม่วง เพียงแต่ยิ้มยิ้ม ถ้าเช่นนั้นผมขอพูดใหม่ว่า ท่านชื่อขุนทดเพราะเกิดที่อำเภอด่านขุนทดใช่ไหมครับ เห็นโยมพ่อว่าอย่างนั้นแหละ และท่านล่ะครับ ขอประทานโทษ ทำไมท่านชื่อเหมือนผู้หญิง ท่านถามพระรสสุคน ถ้าท่านอยากรู้รายละเอียด ก็ต้องไปถามโยมพ่อโยมแม่ผม แต่ถ้าอยากรู้คร่าวๆ ถามผมก็ได้ คือโยมแม่เล่าว่า ท่านอยากได้ลูกสาว พอตั้งท้องก็เลยตั้งชื่อรอไว้ ครั้นถ้วนกำหนดทศมาสก็คลอดออกมา ปรากฏว่าเป็นผู้ชาย คิดชื่อใหม่ไม่ทัน ก็เลยใช้ชื่อที่ตั้งไว้ ผมก็เลยได้ชื่อว่ารสสุคนด้วยประการฉะนี้ ท่านลงท้ายด้วยสำนวนเทศ เอาละ ทีนี้ท่านก็รู้แล้วว่า รูปไหนชื่ออะไร ต่อไปก็ตอบคำถามหลวงพ่อวัดดอนเมืองได้แล้ว พระรสสุคนเตือน หลวงพ่อวัดดอนเมืองถามว่าอย่างไรครับ พระเจริญถาม อ้าว ท่านลืมคำถามเสียแล้วหรือ เป็นไปได้อย่างไร ท่านอาวุโสน้อยกว่าเพื่อน ทำไมความจำเสื่อมเร็วจัง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ แบบนี้จะเรียนปริญญาเอกไหวหรือ น่าเป็นห่วงนะ ท่านพระครูรู้สึกเป็นห่วง เพราะเห็นหนอบอกว่าพระเจริญจะต้อง ใช้เวลาเรียนถึงสิบสองปีจึงจบ จะต้องถูกรีไทร์ออกจากมหาวิทยาลัยที่เรียนอยู่ แล้วไปเข้ามหาวิทยาลัยอื่น รวมแล้วต้องเรียนถึงสามมหาวิทยาลัย ผมก็จะเรียนไปเรื่อยๆ ตอนนี้อายุ สามสิบเจ็ด จบตอนอายุ สี่สิบเจ็ด ก็ยังดี ที่อินเดียมีมหาวิทยาลัยหลายแห่ง ผมก็จะย้ายไปเรื่อยๆ คือถ้ามหาวิทยาลัยนี้เขาให้ออก ผมก็จะสมัครเรียนที่มหาวิทยาลัยสันสกฤต ซึ่งอยู่ตรงข้ามกัน ทีนี้ถ้าเขาสอบเข้าเฉพาะปริญญาตรี ส่วนปริญญาโทกับปริญญาเอกไม่ต้องสอบเข้า สมัครเรียนได้ทันที เรียกว่าเข้าง่าย แต่ออกยาก แต่ผมขอทำนายว่า ท่านจะจบเมื่ออายุ สี่สิบเก้า หากไม่เชื่อที่ผมพูดก็ให้จดไว้ ถ้าไม่จริง ผมจะให้ปรับ เอาละ ทีนี้ท่านก็ตอบคำถามหลวงพ่อวัดดอนเมืองได้แล้ว ท่านถามว่ามีคนมาขอท่านบ้างหรือยัง คราวนี้พระเจริญยิ้มเขินๆ และก็ตอบว่า ก็มีคนมาทาบทามหลายรายครับ และคนหนึ่งในจำนวนนั้นก็คืออาจารย์ของผมเอง คนอินเดียที่มีลูกสาว เขายังกังวลเรื่อง การหาค่าสินสอดมาให้ลูก บางบ้านพ่อต้องไปนั่งหลังเทียน เพื่อขอเงินมาให้ลูกสาวแต่งงาน พวกผู้ชายเรียกค่าสินสอดแพงมาก เดี๋ยวท่านก็จะเห็น เมื่อไปที่สถานีรถไฟเฮารา ที่นั่นจะมีพ่อทั้งหลายนั่งอยู่ตามชานชาลา ข้างหน้าจะมีเทียนจุดอยู่เล่มหนึ่ง แล้วก็มีขันสแตนเลสวางอยู่ เพื่อรับเงินจากผู้บริจาค พวกนี้ไม่ใช่ขอทาน ถ้าเป็นขอทานเขาจะตามมาขอ ท่านอย่าให้เชียวนะครับ ขืนให้ไปคนหนึ่ง มันจะพากันมาเป็นร้อยๆเลย ท่านถูกรุมแน่ เพราะฉะนั้นต้องใจแข็ง สงสารได้ แต่อย่าให้ แล้วก็อย่าไปตำหนิเขา ท่านต้องวางอุเบกขาอย่างเดียว และท่านตอบอาจารย์ว่าอย่างไร พระรสสุคนอยากฟัง เรื่องผู้หญิงขอผู้ชายต่อ ผมก็บอกว่า ผมเป็นพระและยังไม่คิดจะสึก ต้องเรียนให้จบก่อน ถึงเวลานั้นค่อยว่ากันใหม่ อาจารย์ก็บอกว่า ถ้าพันเต จบและลาสิกขาแล้ว ให้มาแต่งงานกับลูกสาวผม และอย่าเรียกค่าสินสอดแพงนะ เพราะเหตุนี้เองที่ทำให้ผมเรียนอย่างไม่รีบร้อน เพราะกลัวว่ามาเรียนจบจะต้องสึกออกไปแต่งงานกับลูกสาวอาจารย์ ที่ประเทศนี้มีอะไรแปลกๆ เช่น เรื่องค่าตัว หรือว่าค่าสินสอด ผู้ชายที่อยู่ในวรรณะสูงจะเรียกค่าตัวแพงมาก ในยุคพระเวทวรรณะมีสี่คือ พราหมณ์ กษัตริย์ แพทย์ สูตร วรรณะพราหมณ์กับวรรณะกษัตริย์จัดว่าเป็นวรรณะที่สูง ปัจจุบันวรรณะชาวอินเดียได้แยกออกไป จนมีจำนวนกว่า สามพัน วรรณะ และเกิน สองหมื่นห้าพัน อนุวรรณะ แม้กระนั้นก็ยังมีวรรณะใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ บางวรรณะมีสมาชิกจำนวนล้าน แต่บางวรรณะมีเพียงจำนวนร้อย คนที่วรรณะสูงด้วย ร่ำรวยด้วย ค่าตัวแพงเป็นล้านล้านรูปีเลย แต่ถ้าไม่รวยค่าตัวก็จะลดลงมา ปัจจุบันค่าตัวมาตรฐานของคนวรรณะสูงแต่ไม่รวยคือ เงินสด สองหมื่น รูปี โทรทัศน์สีขนาด ยี่สิบ นิ้ว หนึ่งเครื่อง จักรยานยนต์เวสป้าหนึ่งคัน คิดเป็นเงินไทยก็ตกประมาณถึง เจ็ดหมื่น บาท เวลาแต่งงานฝ่ายหญิงจะต้องออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด ตั้งแต่ค่าสินสอด ค่าจัดงานเลี้ยง ค่าตกแต่งสถานที่ ค่าเช่าม้าสีขาวพร้อมเครื่องประดับ แม้แต่ค่าเสื้อผ้าเครื่องแต่งตัวของเจ้าบ่าว ก็ต้องให้ฝ่ายหญิงออก เกิดเป็นผู้ชายอินเดียจะว่าสบายก็สบาย จะว่าลำบากก็ลำบาก พระเจริญสรุป ลำบากอย่างไรครับ ตั้งแต่ฟังมา ผมยังไม่เห็นว่าจะลำบากตรงไหน พระทวัชแย้ง ลำบากตอนหลังจากแต่งงานแล้วนะสิครับ เพราะหลังจากแต่งงานแล้วนั้นต้องหาเลี้ยงภรรยาตลอดชีวิต พอมีลูกสาวก็ต้องทำงานหนัก เพื่อเก็บเงินไว้เป็นค่าสินสอดให้ลูกสาว อาจารย์ของผมคนหนึ่งแต่งลูกสาวคนโตเมื่อสองเดือนที่แล้ว หมดเงินไปสองแสนรูปี เรียกว่าหมดเนื้อหมดตัวเลย ลูกสาวคนเล็กแอบมาบ่นให้พ่อฟังว่า พ่อใช้เงินทั้งหมดไปในงานแต่งงานของพี่สาว ตัวแกคงไม่มีโอกาสได้แต่งงาน เพราะพ่อคงหาเงินไม่ทัน แกคงอยากให้ท่านเห็นใจ จะได้ไม่คิดค่าสินสอดหรือเปล่า พระขุนทศขัดขึ้น พระเจริญจึงตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้ว่า ก็คงทำนองนั้นแหละครับ แต่ผมคิดว่าหากต้องสึกไปก็จะไม่ขอเป็นลูกเขยคนอินเดีย เพราะไม่อยากลำบากตอนแก่ ตอนหาเงินให้ลูกสาวแต่งงาน ผมว่าผู้ชายไทยก็ลำบากกว่านะ เพราะไหนจะเสียค่าสินสอดให้เขา และยังต้องมานั่งเลี้ยงเขาอีก พระทวัตออกความเห็น ถ้าไม่อยากลำบากก็ไม่ต้องสึก บวชอยู่อย่างนี้แหละ วันหนึ่งอาจจะได้เป็นเจ้าคุณ ถ้าปฏิบัติก็อาจจะสำเร็จพระอรหันต์ แต่ผมคงไม่ได้ทั้งสองอย่าง เพราะบารมีไม่แก่กล้าพอ คงต้องรอชาติหน้าตอนบ่ายๆ พระทวัตพูดอย่างรู้กำลังตัวเอง ท่านพระครูจึงพูดให้กำลังใจว่า ท่านอย่าเพิ่งท้อถอย พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่า วายะเมเถวะ ปริโส ยาวะอัฏฐสะ นิปปทา เป็นคนควรพยายามเรื่อยไป จนกว่าผลที่หมายจะสำเร็จ บัดนี้เรามาอยู่ในแดนพุทธภูมิแล้ว มาทัศนศึกษา มาระลึกถึงพระกรุณาคุณของพระพุทธเจ้า ที่ทรงสงสารสั่งสอนชาวโลกให้พ้นทุกข์ เราเป็นศากยบุตรพุทธโอรส จะต้องดำเนินตามรอยพระบาทของเสด็จพ่อ ขอบคุณหลวงพ่อที่ให้กำลังใจผม ผมตั้งสัจจะไว้แล้วว่า กลับไปจะต้องขอเรียนกรรมฐานจากหลวงพ่อ ผมจะดำเนินรอยตามบาทของเสด็จพ่ออย่างที่หลวงพ่อทำอยู่ ผมไม่คิดจะสึกไปแต่งงานกับสาวอินเดียหรอกครับ ประโยคหลังท่านสัพยอกพระเจริญโยมเสงเข้ามาในห้องที่พระภิกษุหกรูปนั่งฉันน้ำปานะอยู่ และนิมนต์ท่านขึ้นรถ เนื่องจากโยมรับประทานอาหารกันเสร็จแล้ว พระเจริญจึงเดินนำหน้าภิกษุห้ารูปไปยังรถบัส ซึ่งจอดห่างจากภัตตาคารประมาณสามสิบเมตร จากนั้นคนขับก็ออกรถมุ่งหน้าไปยังสถานีรถไฟเฮารา ญาติโยมเป็นอย่างไรบ้าง อาหารแขกอร่อยไหม พระมัคคุเทศก์ทักทายคณะผู้แสวงบุญ ก็พอทานได้ค่ะ นี่ขนาดภัตตาคารนะคะ ถ้าเป็นร้านข้างถนนสงสัยจะทานไม่ลง เสียงโยมผู้หญิงบ่นไกลๆ ไม่ต้องสงสัยหรอกโยม อาตมารับรองว่า โยมทานไม่ได้แน่นอน ขนาดอาตมาเป็นพระยังฉันไม่ลง ตอนที่ยังไม่ได้มา เคยได้ยินพระที่เมืองไทยพูดอย่างนี้อาตมายังนึกตำหนิว่า ท่านเป็นพระน่าจะปลงปลงเสียบ้าง แต่พอมาอยู่ที่นี่ถึงได้รู้ว่า จะปรงขนาดไหน ก็ยังฉันไม่ลงอยู่ดี มันยิ่งกว่ากินดินอีกนะ สำนวนที่ว่าดีกว่ากินดินหน่อยนึง ใช้กับที่นี่ไม่ได้เลย แล้วดินเมืองแขกก็กินไม่ได้ เพราะแขกเขาถ่ายหนักถ่ายเบากันทั่วไปหมด ถ้ากินดินคือต้องกินขี้แขก อาตมาต้องขออภัยที่ไม่ได้ใช้คำว่าอุจจาระ เพราะคนไทยเขาไม่พูดอุจจาระแขก แต่พูดว่าขี้แขกกันทั้งนั้น หลวงพ่อองค์หนึ่งท่านมาจากวัดทางภาคอีสาน ท่าน ตั้งไว้เป็นสูตรเลยว่า ใครมาอินเดียถ้าไม่เห็นแขกนั่งขี้กับไม่ได้เหยียบขี้แขกแปลว่ามาไม่ถึงอินเดีย ถ้าอย่างนั้น ผมก็มาได้ครึ่งทางแล้วสิครับ เพราะเมื่อตอนหัวค่ำผมเห็นคนนั่งถ่ายอยู่ข้างถนนหลายคน ถ้าได้เหยียบก็แสดงว่าถึงเต็มร้อย โยมผู้ชายคนหนึ่งพูดขึ้น อย่าเหยียบเลยนะคะ แค่นี้ก็กลิ่นไม่สะอาดแล้ว ขืนเหยียบขี้แขกก็คงจะเหม็นกันทั้งรถ เสียงโยมผู้หญิงโอดครวญ ท่านพระครูจึงพูดขึ้นว่า โยมก็กำหนดกลิ่นหนอสิ อาตมาว่าดีนะ โยมจะได้ทำบทฝึกหัดที่ประเทศอินเดียนี้ โยมที่เคยปฏิบัติกรรมฐานมา จะได้ทำบท ฝึกหัดมากมาย อาตมาจะช่วยสอนอารมณ์ให้ ทีนี้ก็จะได้รู้ละว่าสอบได้หรือสอบตก โยมผ่องใสคิดว่าจะสอบผ่านหรือเปล่า ท่านหันไปถามคนเป็นหัวหน้าคณะผู้แสวงบุญ ยังไม่ทราบหรอกค่ะหลวงพ่อ ก็ยังไม่ได้สอบนี่คะ และจะรู้ได้อย่างไรว่าสอบผ่านหรือว่าไม่ผ่าน ก็จริงของโยม งั้นก็ต้องรอดูกันต่อไป โยมปฏิบัติมากี่ปีแล้วล่ะ ใครเป็นครูบาอาจารย์ ท่านถาม เพราะโยมผ่องใสไม่เคยมาเข้ากรรมฐานที่วัดป่ามะม่วง เคยมาทอดกฐินสองครั้งเท่านั้น โยมปฏิบัติมาสิบปีแล้วล่ะค่ะ เป็นลูกศิษย์ท่านเจ้าคุณโชดก ท่านอยู่คณะห้าวัดมหาธาตุค่ะ ก็อาจารย์เดียวกับอาตมานะสิ อาตมาเคยไปเรียนกรรมฐานที่คณะห้าสองครั้ง เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งก็ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด แล้วก็เริ่มสอนกรรมฐานมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สมัยที่ยังอยู่วัดพรหมบุรี อาตมาไม่ได้ไปกราบท่านเจ้าคุณอาจารย์มานานแล้ว ท่านสบายดีหรือ ศิษย์ถามถึงอาจารย์ สบายดีค่ะ แต่หมู่นี้สุขภาพท่านไม่ค่อยดีเท่าไร หมอบอกว่า ท่านเป็นโรคหัวใจค่ะ อย่างนั้นหรือ กลับไปอาตมาเห็นจะต้องหาโอกาสไปกราบเยี่ยมท่าน แล้วพวกบ้านโยมปฏิบัติด้วยหรือเปล่า ท่านหมายถึงโยมเสง เฮียเขาไม่มีเวลาปฏิบัติหรอกค่ะหลวงพ่อเขาต้องดูแลกิจการค้า แต่เขาก็ไหว้พระสวดมนต์ทุกวัน แล้วก็ชอบทำบุญ มาครั้งนี้เขาก็หอบเงินมาทำบุญตั้งร่วมแสน โยมโชคดีที่ได้แต่งงานกับเขา เฮียเขาไม่กินเหล้าไม่เจ้าชู้ แล้วก็ตามใจโยมทุกอย่าง โยมจะไปทำบุญที่ไหนกับใครเขาก็ไม่เคยขัด ถามคำเดียวว่า จะใช้เงินเท่าไร แล้วก็ให้ตามนั้นบางครั้งให้มากกว่าที่บอกเสียอีก โยมผ่องใสพูดชมสามีให้ท่านพระครูฟัง โยมเสงไม่สนใจว่าภรรยาจะพูดติหรือพูดชม เพราะภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเมือง กัลกัตตาน่าสนใจมากกว่า เสียงพระมัคคุเทศก์บรรยายว่า กัลกัตตาเป็นเมืองท่าสำคัญ ในยุคที่อังกฤษครอบครองอินเดีย และเคยเป็นเมืองหลวงในยุคนั้น คือในราวพุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบสาม ถ้าเทียบเคียงกับประเทศไทยก็ตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระ เพทราชา พระมหากษัตริย์ลำดับที่ ยี่สิบเก้า แห่งอยุธยา เพราะว่าเคยถูกอังกฤษครอบครองและก็เคยเป็นเมืองหลวงนี่เอง ที่ทำให้เมืองกัลกัตตาเต็มไปด้วยอาคารขนาดใหญ่สไตล์ยุโรป ไม่แพ้เมืองใหญ่ของประเทศตะวันตกในสมัยนั้น เมืองนี้มีประชากรหนาแน่น ประเทศอินเดียมีขนาดใหญ่กว่าประเทศไทยแปดเท่า แต่ว่ามีประชากรมากกว่าหลายสิบเท่า เพราะเมืองกัลกัตตามีประชากรที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนสำมะโนครัวถึงสิบล้าน และที่ไม่มีชื่อในทะเบียนอีกกว่าสิบล้าน ซึ่งคนพวกหลังนี้ จะอาศัยอยู่ตามทางเท้า กินอยู่หลับนอนกันข้างถนน อาศัยชายคาตึกบังแดดบังฝน อย่างที่บ้านเราเรียกว่า นอนกลางดินกินกลางทราย อาชีพคือขอทาน และคนพวกนี้จะแพร่พืชพันธุ์เร็วมาก เพราะไม่ยอมคุมกำเนิดด้วยเชื่อว่าเด็กที่มาเกิดเป็นของขวัญจากพระเจ้า เมื่อมีคนอยู่หนาแน่นเช่นนี้ อาคารใหญ่ที่เคยสวยงาม ก็เลยดูสกปรกรกรุงรังไปหมดอย่างที่ท่านเห็นอยู่นี้ รถบัสแล่นมาจอดด้านหลังสถานี ห่างจากชานชาลาประมาณห้าสิบเมตร พระเจริญบอกให้คนขับรถไปตามพวกกุลี ส่วนเด็กหนุ่มสามคนช่วยกันลำเลียงของในรถมากองรวมกันไว้ ข้างล่าง ผู้นำทัวร์บอกให้คณะผู้แสวงบุญ มาตรวจตราดูสัมภาระ ของตนว่าครบหรือไม่ สิบนาทีให้หลัง พวกกุลีประมาณยี่สิบคนก็มาถึง แต่เด็กหนุ่มสามคนยังขนสัมภาระลงจากรถไม่เสร็จ จึงต้องพากันยืนรอ ผู้นำทัวร์ต่อรองราคากับพวกกุลี ซึ่งถือโอกาสโกงราคา ต่อรองกันอยู่นานจึงตกลงกันไม่ได้ เมื่อเด็กหนุ่มสามคนขนลงมาจากรถเสร็จ ผู้นำทัวร์จึงให้ค่าทิปคนละสามสิบรูปี ให้คนขับห้าสิบรูปี ส่วนค่าเช่ารถพระเจริญได้จ่ายให้เจ้าของเรียบร้อยแล้ว เมื่อตอนไปรับรถ รถออกไปแล้ว การเจรจาต่อรองกับกุลีก็ยังไม่เสร็จ ผู้นำทัวร์จึงต้องใช้อุบายให้พระเจริญบอกพวกเขาว่า หากไม่ตกลงก็จะไปตามกุลีพวกอื่นมา นั่นแหละจึงตกลงกันได้ จากนั้นก็จัดการยกสัมภาระขึ้นไว้บนศีรษะ คนหนึ่งแบกน้ำหนักร้อยกว่ากิโลกรัม จนน่ากลัวว่าคอจะหัก ผู้นำทัวร์บอกให้คณะผู้แสวงบุญเดินตามพวกกุลีไป และพยายามเดินให้ทัน มิฉะนั้นพวกเขาอาจจะแบกสัมภาระหลบหนีไปก็ได้ พวกกุลีมีเป็นร้อยๆคน และหน้าตาก็คล้ายๆกัน จึงไม่รู้ว่าใครเป็นใคร นอกจากหน้าตาคล้ายกันแล้ว ก็ยังแต่งตัวเหมือนกัน คือนุ่งผ้าป่านสีขาว ลักษณะคล้ายผ้าจงกระเบน ใส่เสื้อแขนยาวสีแดง ซึ่งเป็นชุดเครื่องแบบของกุลี ท่านพระครูรู้สึกสงสารกุลีคนหนึ่งเป็นพิเศษ ที่สงสารเพราะคอเขาเอียงไปด้านขวา มาก จนไม่อาจใช้ศีรษะ แบกสัมภาระเฉกเช่นคนอื่นๆได้ ต้องใช้บ่าแบกแทน สมภารวัดป่ามะม่วงอยากรู้ต้นสายปลายเหตุว่า ทำไมเขาจึงมีสภาพน่าสงสารเช่นนี้ จึงใช้เห็นหนอช่วยตรวจสอบ เห็นหนอรายงานว่า เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว เมื่อชายผู้นี้เป็นกุลีใหม่ๆ เขาแบกสัมภาระของผู้ว่าจ้างเดินหายไปในฝูงชน ทำให้เจ้าของต้องเศร้าโศก เพราะการสูญเสียสิ่งของเครื่องใช้ หรือไม่ก็เป็นอาหาร วันดีคืนดี กรรมของเขาก็มาปรากฏ คอที่เคยตั้งตรงเหมือนคอของคนปกติก็กลับเอียงกระเรเท่ อย่างที่เห็นอยู่นี้ เมื่อรู้ต้นสายปลายเหตุเช่นนี้แล้ว ท่านพระครูจึงวางอุเบกขา คิดซิว่ากัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม พวกกุลีแบกสัมภาระเดินเรียงแถวเข้ามาในชานชาลาซึ่งคลาคล่ำไปด้วยผู้คนนับหมื่น ท่านพระครูไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อนเลยว่า สถานีรถไฟทำไมจึงมีคนมากมายถึงปานนี้ เสียงเอะอะอื้ออึงระคนกับเสียงเรียกกันดังโวกเวกเจียวจ้าวเหมือนชาวประมงแย่งปลากันฉะนั้น บรรดาพ่อที่นั่งหลังเทียนก็ต้องคอยหลบด้วยเกรงจะถูกเหยียบ บางครั้งเทียนก็ถูกคนเดินเหยียบจนหักล้มลง หลวงพ่อดูคนพวกนี้สิช่างน่าสงสารเสียจริง ไม่รู้ว่าเขาจะได้เงินบ้างไหม ผมไม่เห็นมีใครให้เขาเลย ท่านพระครูแอบกระซิบหลวงพ่อวัดดอนเมือง ผมก็สงสารเขาเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้จะช่วยเขาได้อย่างไร เงินรูปีผมก็ไม่ได้แลกมาไม่งั้นก็จะให้เขาสักคนละห้ารูปี ให้ไม่ได้นะครับหลวงพ่อ เดี๋ยวพวกขอทานเห็นเข้าก็จะมารุมหลวงพ่อ ต้องเชื่อมัคคุเทศก์เขาบอก หลวงพ่อแผ่เมตตาให้เขาดีกว่า ผมก็จะใช้วิธีนี้เหมือนกัน เสียงพระเจริญบอกญาติโยมว่า จับกลุ่มกันไว้นะโยมอย่าให้หลงถ้าใครหลงให้ตะโกนดังๆว่าช่วยด้วย ช่วยด้วย อาตมาจะได้เดินตามเสียง แต่อย่าให้หลงดีกว่าเดี๋ยวจะไม่ทันรถไฟ ที่ชานชาลาสถานี มีรถไฟจอดอยู่หลายขบวน เมื่อขบวนใดออก ผู้คนที่มาช้าก็จะพากันวิ่งตาม ทันบ้างไม่ทันบ้าง ที่ไม่ทันก็รอขบวนต่อไป ส่วนที่วิ่งทันก็จะปีนขึ้นไปนั่งเบียดกันอยู่บนหลังคา เพราะหาที่นั่งในรถไม่ได้ รถไฟทุกขบวนมีผู้โดยสารนั่งแออัดกันแน่นเหมือนปลากระป๋อง คนเมืองนี้ช่างมีชีวิตทรหดเสียเหลือเกิน